โดน สวัสดีครับ มื้อนี้พามาซิดเบ็ดนะครับ ชิงหลิวมื้อนี้ ซิดอยู่หนองเจ้าของนี่แหละครับ น้ำมันแห้งครับ น้ำมันแห้ง เบิ่งครับ น้ำมันแห้ง ได้แล้วล่ะครับ แต้มหนึ่ง ปลานิล ส่ำฝ่ามือนี่แหละครับ มาตามล่าสัตว์ประหลาดครับ เมื่อวานเขาพากันเอาปลาขึ้นได้ โอ้ ประมาณสิ 30 โลพุ้นบ่ครับ ปลายี่สกแน่ ปลากระโห้ ปลานิล ปลาตะเพียนเขาเอาขึ้น มื้อนี้ก็ผมก็เลยมาตกเบิ่ง ลองเบิ่งมื้อนี้ครับ ไปครับ ลุ้นนำกันครับ ว่าสิมีไซส์ใหญ่บ่ครับ อุ้ย โอ้ ปลาสีทอง พี่น้องเอ้ย ปลาในทอง <laughs> ยังหน่อยอยู่ครับ เราจึงปล่อยนะครับ ปล่อยเทื่อเดียว เก็บไปก่อน ปล่อยเทื่อเดียว โดน ปลานิลน้อย โอ้ หลุดซะเนาะ หลุดซะเนาะ โอ้ อีกนิดนึงก็หลุด เกือบ เกือบหลุด เกือบ โดน ปลาอะไรครับ ปลานิล ไซส์แดดเดียว โอ้ย อยากได้ มาตามหาปลานี่นะครับ ปลากระโห้นี่ นี่ ไม่เห็นมันอยู่ นี่ครับ ใส่ปลาแดดเดียว เก็บไว้ก่อน มาแน่ มาแน่ แต้มใหญ่ๆ มาแน่ ปลาขึ้นดีๆ ครับ ปลาใหญ่ๆ ขึ้นไหม เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว มันกินเบาเถอะวะ ปลานิลนี่ครับ ผมว่านี่กินแล้วนี่ เบาๆ นี่ <laughs> โอ้ ปลานิลน้อย เบิ่งครับโต โอ้ย ก็ว่าอยู่ ตัวนี้ก็มากินเนาะ <coughs>
อยากมีชื่อให้ติ๊กเล่นด้วย โปเต้
อะไร
โปเต้เคยเล่นฟรีไฟไหม
โอ้ ปลาหน่อยเว้ย ปลาอะไรเนี่ย ปลาเข็ง <laughs> ปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง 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 โอ้ยโอ้เข็งไงเข็งไงเข็งหน้า
ยังไม่ได้ถามครู ปิดเทอมกี่วันวะ ยังไม่ได้ค่อยถามครูนะ
ปลาอะไรอีกครับปลาอะไรครับโอ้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  โอ้ตัวน้อยคือดึงแห้งเถอะวะปลานิ่นครับโอ้โห มันดึงแห้งแห้งมันดีเถอะวะ
ปลาอะไรพ่อเตะ
ปลานิล ปลานิลน้อย
แล้วก็มีปลาเผาด้วยนะ
เอาไปไว้ทำแดดเดียวดีกว่า
มีทั้งปลาเผาด้วยนะ
ปลาใหญ่ไปใส่เบิดดีปลากระหอกปลากระโหกอยู่เท่านั้น ไปใส่เบิด ปลานวลจันทร์ใหญ่ๆไปใส่เบิดเนาะ แล้วตกอีกจะพักหนึ่งกับสิเมื่อแล้วครับเพราะเดินทางไกล50 โลพุ่นนะครับเดินทางกลับบ้านอันอยู่หนองสูงบ้านเมียมาครับเพิ่น
พ่อเตะ
ถูกต้องครับ
มีทั้งเกี๊ยวใช่ไหม
แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ใช่ไหมเนี่ย FC FC อู้หลุด หลุดมาสั่น มัดบ่ถือก็ว่าเนี่ย <laughs> โอ้ยหลุดเป็นว่า ปลาหลุดคือปลาใหญ่เสมอ <coughs> ไปสมัครเรียนก่อนนะ
ไอติกอยู่อนุบาล2ใช่ไหม
ครับขึ้นอนุบาล3 ปีนี่แหละ อู้
ไอติกก็จะได้เห็น
ใจห้อนโพด
ปีนี่แหละอยู่ป.1
ขึ้นป.1แล้วตอนปีนี้นะ แต่ถ้าจะย้ายแล้ว3 รอบแล้วเด้อ3 รอบแล้วเด้อ
ล้างเนี่ย แฮปปี้ ช่องแฮปปี้
เห็นไหมนี่เดี๋ยวพิมพ์ให้
โอ้ ไม่ได้เลย ไปเอาให้พ่อเต้กิน
โดน ปลายังล่ะปลายังล่ะ <coughs> ปลายังเนาะ โอ้โห โอ้สู้สู้สู้ โอ้ปลานิลเว้ย ปลานิลปลานิล รู้เกือบหลุด นี่ครับปลานิล กลับบ้านก่อนนะครับบัดนี้ เก็บของแล้ว มาเบิ่งครับมาเบิ่ง ปลาใหญ่หลุดครับเมื่อกี้โอ้เสียดายเด้ จิปล่อยครับปล่อยก่อนปลาหน่อยนี่ ปลานิลปลาในปลาเข็ง เข็ง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย ไปครับเจอกันคลิปหน้า